ความเงียบในบ้านหลังเก่าที่อันดาลูเซียนั้นมีน้ำหนักเสียจนบางครั้งกาเมนรู้สึกเหมือนมันจะกดทับ จนหายใจไม่ออก เสียงเดียวที่มักจะดังขึ้นคือเสียงเข็มนาฬิกาเรือนใหญ่ในห้องโถงที่สามีผู้ล่วงลับของเธอ รักหนามันเดินติ๊กตอก ติ๊กตอก ราวกับนับทุกลมหายใจอันโดดเดี่ยวของเธอ กาเมนอดีตครูสอนวรรณคดีวัย12 ปี มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างบานใหญ่ มองดูแสงแดดสีทองของสเปนตอนใต้สาดส่องลงบนลานหินหน้าบ้าน ที่เคยมีเสียงหัวเราะของลูกๆและสามี แต่บัดนี้เหลือเพียงความทรงจำจางดา ที่เก่ากลุ่มอยู่กับเฟอร์นิเจอร์ไม้สีเข้มและรูปถ่ายขาวดำที่วางเรียงรายอยู่บนชั้นลูกทั้งสองคนของเธอ เติบโตและมีชีวิตของตนเองในเมืองใหญ่นานๆครั้ง จึงจะโทรศัพท์มาถามไถ่หรือกลับมาเยี่ยมในช่วงเทศกาลสำคัญการติดต่อที่ไม่บ่อยนัก ยิ่งทำให้ช่องว่างของความเหงาใจเธอกว้างขึ้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง มาโตหลานชายคนเดียววัย19 ปีของเธอมาเยี่ยมในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน เด็กหนุ่มผู้ทันสมัยและเต็มไปด้วยพลังงาน สังเกตเห็นแววตาสราซ้อยของยาเขาใช้เวลาหลายวันพยายามชักชวนให้กาเมนลองเปิดใจรับโลกสมัยใหม่ ย่าครับ ลองเล่น Facebook ดูสิครับมันสนุกนะย่าจะได้เจอเพื่อนเก่าหรือหาอะไรใหม่ๆทำแก้เบื่อ มาเตโอคะยันคะยอพลางหยิบแท็บเล็ตเครื่องเก่าของเขาออกมา เดี๋ยวผมตั้งค่าให้ ง่ายนิดเดียวเอง กาเมนมองแท็บเล็ตในมือหลานชายด้วยความรู้สึกกึ่งสนใจกึ่งหวาดระแวง ราวกับนับทุกลมหายใจอันโดดเดี่ยวของเธอ กาเมนอดีตครูสอนวรรณคดีวัย72 ปี มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างบานใหญ่ มองดูแสงแดดสีทองของสเปนตอนใต้สาดส่องลงบนลานหินหน้าบ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะของลูกและสามี แต่บัดนี้เหลือเพียงความตรงจางๆ ที่เกากลุ่มกับเฟอร์นิเจอร์ไม้สีเข้มและรูปถ่ายขาวดำที่วางเรียงรายอยู่บนชั้นลูกๆทั้งสองคนของเธอ เติบโตและมีชีวิตของตนเองในเมืองใหญ่นานๆครั้ง จึงจะโทรศัพท์มาถามไถ่หรือกลับมาเยี่ยมในช่วงเทศกาลสำคัญ การติดต่อที่ไม่บ่อยนัก ยิ่งทำให้ช่องว่างของความเหงาใจเธอกว้างขึ้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง มาโตหลานชายคนเดียววัย10 เพศ9 ปีของเธอมาเยี่ยมในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน เด็กหนุ่มผู้ทันสมัยและเต็มไปด้วยพลังงาน สังเกตเห็นแววตาสราซ้อยของย่า เขาใช้เวลาหลายวันพยายามชักชวนให้กาเมนลองเปิดใจรับโลกสมัยใหม่ ย่าครับ โลกออนไลน์สำหรับเธอนั้น ช่างแปลกแยกและดูซับซ้อนเกินไป แต่เมื่อเห็นแววตาที่มุ่งมั่นของมาโต เธอก็พยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ ก็ได้จ้ะ ลองดูสักหน่อยก็คงไม่เสียหาย มาโตโอใช้เวลาไม่นานก็ตั้งค่าโปรไฟล์ Facebook ให้การเมนด้วยชื่อจริงของเธอ พร้อมกับรูปโปรไฟล์ที่เขาแอบถ่าย ตอนเธอกำลังยิ้มบางตังขณะรดน้ำต้นกุหลาบหน้าบ้าน เขาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้เธออย่างใจเย็น แม้กาเมนจะยังคงงุ่มงามและสับสนกับปุ่มต่างๆบนหน้าจอ แต่ส่วนลึกในใจ เธอก็แอบหวังว่าสิ่งนี้อาจจะช่วยปัดเป่าความเงียบเหงาที่เกากินชีวิตเธอมานานหลายปีออกไปได้บ้าง วันแรกผ่านไปอย่างเชื่องช้าการเมนเปิดแท็บเล็ตขึ้นมา ดูเป็นพักแล่น เลื่อนดูหน้าฟีดข่าวที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คนที่เธอไม่รู้จัก บางครั้งก็มีคำขอเป็นเพื่อนจากคนแปลกหน้า <laughs> ส่งมา ซึ่งเธอก็มักจะปล่อยผ่านไป จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังจิบกาแฟเอสเปรสโซ่รสเข้มตามลำพัง การแจ้งเตือนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ คำขอเป็นเพื่อนจากชายคนหนึ่งชื่อ ริคาโดมออนเตโร รูปโปรไฟล์ของเขาเป็นชายสูงวัย ผมสีดอกเลาดวงตาสีฟ้าอ่อนโยน และมีรอยยิ้มอบอุ่นประดับอยู่บนใบหน้า ดูเป็นคนภูมิฐานและน่าเชื่อถือ ข้อความสั้นๆที่แนบมาโดยเขียนว่า สวัสดีครับคุณกาเมน ผมเห็นโปรไฟล์ของคุณโดยบังเอิญ และรู้สึกว่าเราอาจจะมีอะไรที่คล้ายกัน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ หัวใจของกาเมนเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยอย่างไม่ทราบสาเหตุ เธอจ้องมองรูปโปรไฟล์นั้นครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจกดปุ่ม ยอมรับ อย่างลังเล บางทีนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างก็ได้ การสนทนาระหว่างการเมนและริคาโดเริ่มต้นอย่างช้าและสุภาพ เขาเล่าว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่เกษียณแล้ว เช่นกัน เป็นม่ายมาหลายปี อาศัยอยู่ในเมืองเซบียา ไม่ไกลจากเมืองเล็กๆ ที่เธออยู่มากนัก ริคาโดช่างผู้ช่างสังเกต และดูเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงสูงวัยเป็นอย่างดี เขาชื่นชมรูปดอกกุหลาบที่กาเมนเคยโพสต์ลงในโปรไฟล์ชมว่าเธอมีรสนิยมดี และทำให้เธอยิ้มออกมาได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน บทสนทนาของพวกเขายาวนานขึ้น ทุกวัน กาเมนพบว่าตัวเองตั้งตารอที่จะได้เห็นข้อความจากริคาโดในตอนเช้า และรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยหากเขาตอบช้า เขาเรียกเธอว่า กรีดา ซึ่งทำให้หัวใจของเธอพองโตอย่างประหลาด เธอเริ่มเล่าเรื่องราวในชีวิตของเธอให้เขาฟังมากขึ้น เรื่องสามีผู้ล่วงลับเรื่องลูกที่ห่างไกลและความเหงาที่กัดกินใจ ริคาร์ดรับฟังทุกอย่างด้วยความเห็นอกเห็นใจ เขาเล่าเรื่องราวของตัวเองบ้าง ชีวิตที่เคยรุ่งโรจน์แต่บัดนี้ก็เงียบเหงาไม่ต่างกัน บางทีน่าจะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างก็ได้ การสนทนาระหว่างการเมนและริคาโดเริ่มต้นอย่างช้าและสุภาพ เขาเล่าว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่เกษียณแล้วเช่นกัน เป็นม่ายมาหลายปีอาศัยอยู่ในเมืองเซบียา ไม่ไกลจากเมืองเล็กๆที่เธออยู่มากนัก ริคาโด ช่างพูดช่างสังเกต และดูเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงสูงวัยเป็นอย่างดี เขาชื่นชมรูปดอกกุหลาบที่กาเมนเคยโพสต์ลงในปลาย ชมว่าเธอมีรสนิยมดี และทำให้เธอยิ้มออกมาได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน บทสนทนาของพวกเขายาวนานขึ้นทุกวัน กาเมนพบว่าตัวเองตั้งตารอที่จะได้เห็นข้อความจากริคาโดในตอนเช้า และรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย หากเขาตอบช้า เขาเรียกเธอว่ากรีดา ซึ่งทำให้หัวใจของเธอพองโตอย่างประหลาด เธอเริ่มเล่าเรื่องราวในชีวิตของเธอให้เขาฟังมากขึ้น ความรู้สึกเหมือนมีใครสักคนเข้าใจและรับฟังทำให้การเมนรู้สึกอบอุ่นและมีชีวิตชีวาขึ้น ยังไม่เคยเป็นมาก่อนไม่นานนัก ริคาโดก็เริ่มสอดแทรกปัญหาเล็กน้อยๆในชีวิต เขาเข้ามาในบทสนทนา เขาบอกว่าธุรกิจเก่าของเขามีปัญหาเรื่องภาษีย้อนหลังเล็กน้อยทำให้เงินหมุนเวียนไม่ค่อยคล่องนัก และเอ่ยปากขอความช่วยเหลือทางการเงินจำนวนไม่มากนัก ผมอายจริงๆที่ต้องมารบกวนคุณแบบนี้ กรีดาแต่ผมเดือดร้อนจริงๆ อีกไม่กี่วันผมก็ได้เงินบำนาญแล้วจะรีบคืนให้ทันทีเลยครับ กาเมนรู้สึกใจหายวาบ เธอไม่เคยให้ยืมเงินใครผ่านทางออนไลน์มาก่อน แต่เมื่อนึกถึงความใจดีและความเข้าอกเข้าใจที่ริคาโดมีให้ตลอดมา ประกอบกับความรู้สึกสงสารและผูกพันที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เธอก็ตัดสินใจโอนเงินจำนวน 500 ยูโรไปให้เขาผ่านบัญชีธนาคารที่เขาให้มา เธอบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงจำนวนเล็กน้อย และเขาก็สัญญาว่าจะคืนในไม่ช้า หลังจากนั้นกาเมนก็เริ่มปกปิดความสัมพันธ์ของเธอกับริคาโดมากขึ้น เธอใช้เวลาอยู่กับแท็บเล็ตนานขึ้น แอบยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่คนเดียว และบางครั้งก็เผลอพูดถึง เพื่อนใหม่ที่แสนดีของเธอให้มาเตโอหรืออิซาเบลลา เพื่อนสนิทวัยเดียวกัน ที่มักจะมานั่งจิบกาแฟคุยกันที่ร้านกาแฟเล็กๆ ในหมู่บ้านฟังอิซาเบลลา สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนดูสดใสขึ้น แต่ก็มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในแววตา ตัวเองก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างย่าของเขาดูเหมือนจะติดแท็บเล็ตมากเกินไป และบางครั้งก็ดูกระวนกระวายเมื่อมีคนถามถึงเรื่องส่วนตัว คำขอความช่วยเหลือทางการเงินจากริคาโดเริ่มถี่ขึ้น และจำนวนเงินก็มากขึ้นเรื่อยๆ เขาอ้างเหตุผลต่างๆ นานา ตั้งแต่แม่ของเขาป่วยหนัก ต้องใช้เงินค่ารักษาพยาบาลด่วน ไปจนถึงปัญหาทางกฎหมายที่ซับซ้อน ซึ่งต้องการเงินไปเคลียร์คดีทุกครั้งที่เขาเอ้ปาก ขอการเมนจะรู้สึกปวดใจและลังเล แต่คำพูดหวานหูคำมั่นสัญญาว่าจะสร้างอนาคตร่วมกันแนะและความกลัวที่จะสูญเสีย ความรักครั้งสุดท้ายในชีวิตไปทำให้เธอใจอ่อนยอมโอนเงินให้เขาทุกครั้ง เงินเก็บที่เธอสะสมมาทั้งชีวิตเริ่มร่อยหรอลงทีละน้อย เธอเริ่มนอนไม่หลับวิตกกังวล แต่ก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวริคาโออย่างสุดหัวใจ เขาเรียกเธอว่ามีอัม มีอาโม ที่รักของฉัน และส่งบทกวีรักหวานซึ้งมาให้เธอทุกวัน มันเหมือนยาเสพติด ที่ทำให้เธอลืมความจริงอันโหดร้ายไปชั่วขณะ มาเตโอไม่สามารถทนดูย่าของเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่น่าเป็นห่วงได้อีกต่อไป เขาเริ่มแอบสืบค้นข้อมูลของริคาโดมอนโตอย่างจริงจัง ในคืนที่กาเมนหลับไปแล้ว เขาใช้ทักษะทางคอมพิวเตอร์ที่พอมีค้นหารูปโปรไฟล์ของริคาโดผ่านระบบค้นหารูปภาพย้อนกลับดัตช์และสิ่งที่เขาพบก็ทำให้หัวใจของเขาหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มรูปของชายใจดีคนนั้น ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ท่องเที่ยวหลายแห่ง ถูกระบุว่าเป็นนายแบบอิสระชาวเยอรมัน ไม่ใช่ริคาโดนักธุรกิจชาวสเปน อย่างที่กล่าวอ้างข้อมูลอื่น ที่ริคาโดเคยเล่าให้ย่าฟัง ก็ดูเหมือนจะไม่สอดคล้องกัน มาโตรู้สึกโกรธและเสียใจที่ย่าของเขากำลังถูกหลอก เขาพยายามรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเท่าที่จะทำได้เพื่อจะเปิดโปงความจริงอันโหดร้ายนี้ เช้าวันหนึ่ง กาเมนได้รับข้อความด่วนจากริคาโดเสียงของเขา และข้อความเสียงสั่นเครือและเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรงต้องผ่าตัดด่วนภายใน24 ชั่วโมง มิฉะนั้นอาจจะไม่รอดชีวิต เขาต้องการเงินจำนวนมากถึง50,000 ยูโรเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาล และเขาไม่มีใครที่ไหนจะพึ่งพาได้อีกแล้วนอกจากเธอ มีอม ถ้าไม่มีคุณ ผมคงตายแน่ๆ ได้โปรดช่วยผมด้วย คำพูดนั้นบีบคั้นหัวใจของกาเมนจนแทบแหลกสลาย น้ำตาไหลอาบแก้ม กาเมนตัวสั่นเทาด้วยความกลัวและความสับสน เธอเหลือบมองสมุดบัญชีธนาคาร เงินเก็บก้อนสุดท้ายของเธอเหลืออยู่ไม่ถึงจำนวนนั้นด้วยซ้ำ แต่เธอจะปล่อยให้ริคาโดตายได้อย่างไร เขาคือรักแท้คือแสงสว่างเดียวในชีวิตอันมืดมนของเธอ เธอตัดสินใจแล้วเธอจะไปที่ธนาคารเพื่อถอนเงินทั้งหมดที่มี และอาจจะต้องนำบ้านหลังนี้ไปจำนองเพื่อหาเงินมาช่วยเขา ขณะที่กาเมนกำลังแต่งตัวด้วยมือที่สั่นเทาเตรียมจะออกจากบ้าน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมา โตและอิซาเบลลายืนอยู่ที่หน้าประตูด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ย่าครับ กาเมนเรามีเรื่องสำคัญต้องคุยด้วย มาเตโอพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การเผชิญหน้าสามคนเกิดขึ้นในห้องนั่งเล่นที่เคยอบอุ่น แต่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด มาเตโอวางแท็บเล็ตลงบนโต๊ะ เปิดหน้าจอที่แสดงหลักฐานทั้งหมดที่เขารวบรวมมา รูปโปรไฟล์ปลอม ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน เรื่องราวโกหกต่างๆของริคาร์ด นี่มันอะไรกัน มาโต กาเมนตวาดเสียงสั่นพยายามปัดแท็บเล็ตทิ้ง เธอกำลังกล่าวหาผู้ชายที่ฉันรักนะ เขาไม่ใช่คนแบบนั้น อย่าครับ เขาหลอกย่า ผู้ชายคนนี้ไม่มีตัวตนจริง เขาเป็นแค่นักต้มตุ๋น มาโตพยายามอธิบายด้วยเหตุผล แต่การเมนไม่ยอมรับฟังเธอ ร้องไห้ฟูมฟายกล่าวหาว่าหลานชายอคติและไม่เข้าใจความรักของเธออิซาเบลลา พยายามเข้ามาปลอบและพูดด้วยเหตุผลอย่างใจเย็น เธอกอดเพื่อนรักไว้แน่น พลางชี้ให้เห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลตังในเรื่องราวของริคาร์ด การปะทะทางอารมณ์ดำเนินไปอย่างรุนแรง กาเมนกรีดร้องปฏิเสธ และปกป้องริคาโดของเธอสุดชีวิต แต่ยิ่งเธอปฏิเสธ หลักฐานที่อยู่ตรงหน้าก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดกำแพงความเชื่อมั่นที่เธอสร้างขึ้นอย่างเปราะบางก็พังทลายลงมาอย่างไม่มีชิ้นดี น้ำตาแห่งความเจ็บปวด ความโกรธ และความรู้สึกโง่เขลาไหลทะลักออกมาไม่หยุด เธอล้มลงทรุดนั่งกับพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนเด็กหลงทาง ไม่จริง มันไม่จริงใช่ไหม เธอกระซิบถามเสียงแผ่วเบา แต่ในใจลึกๆ เธอก็รู้คำตอบอยู่แล้ว หลังจากนั้น กาเมนพยายามติดต่อริคาโดอีกหลายครั้ง ทั้งทางข้อความและโทรศัพท์ แต่ทุกช่องทางเงียบสนิท โปรไฟล์ของเขาหายไปจาก Facebook บัญชีธนาคารที่เธอเคยโอนเงินไป ก็อาจจะเป็นบัญชีที่ถูกเปิดขึ้นมาเพื่อการนี้ โดยเฉพาะเขาหายไปราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง ทิ้งไว้ เพียงความว่างเปล่า และความเจ็บปวดแสนสาหัส ความจริงที่โหดร้ายถาโถมเข้าใส่กาเมนอย่างไม่ปราณี เงินเก็บทั้งชีวิตที่เธอสูญเสียไป มันมากมายมหาศาล แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นคือหัวใจที่แตกสลายความรัก ความหวังและความฝันที่เธอวาดไว้พังทลายลงในพริบตา เธอรู้สึกอายโง่เขลาและไร้ค่า ที่ปล่อยให้คนแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาหลอกลวงและทำลายชีวิตบั้นปลายของเธอได้อย่างง่ายดาย มาโต และอิซาเบลาคอยอยู่เคียงข้างกาเมน ไม่ห่างพวกเขาพยายามปลอบโยนและให้กำลังใจ แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับหลานชายจะยังคงตึงเครียดอยู่บ้างจากความ รู้สึก